ได้แล้วบ่
กูไม่ใช่ของเราแล้วไม่รู้
ได้ละ
เอาเนาะเอาละเด้อค่ะ เอาละเด้อค่ะมื้อนี้อันมาตำส้มบักหุ่งอีกแล้วเพราะว่ามื้อนี้อันวันอาทิตย์เนาะบ่ได้ขายของก็เลยมาตำส้มบักหุ่งกับหมู่ น้องนุช อันนี้ครกนี่ก็แซ่บครกนี่แซ่บอยู่ค่ะนี่เพราะว่าครกของอีสานแท้ๆอีสานบ้านเฮาบ่ใส่น้ำตาลเลยครกนี้แซ่บแล้วก็ใส่ไข่พร้อมมื้อนี้มีไข่นำแต่ว่ามันนั่นขาดไข่มันก็เลยใส่ไข่จ้ะเพราะว่ามันเป็นแม่หม้าย บ่มีลูกมีผัวก็เลยอดไข่ก็เลยว่าตำส้มบักหุ่งใส่ไข่แล้วก็ใส่เห็ดจ้ะมีเห็ดแล้วก็มีน้ำปลาแดกแบบเป็นถุงค่ะน้ำปลาแดกเป็นถุงแล้วก็ถั่ว ค่ะแล้วก็ผักนี่ค่ะมีหลายอย่างขนมจีนแต่ว่าอันนี้บ่ได้ใส่เด้อค่ะเด้อนี่ไปเอาคนละครึ่งมา <laughs> นี่อันนี้ไปเอาคนละครึ่งมาบ่ทันได้เก็บเข้าบ้านอยู่บ่ได้ใส่ตำส้มก็จะคิดว่ามาใส่ตำส้มน้ำมันสิแซ่บแฮงอะนะน้ำยาปลาฝานุ่มบ่ได้ใส่ค่ะ อันนี้ก็มีอันบักนาวค่ะบักนาวมื้อนี้หน่วยน้อยจักหน่อยเนาะ เพราะว่าหาซื้อบ่ได้บักนาวแท้หน่วยใหญ่บ่มีมันแพงไหมคะ แล้วก็มีอันนี่ น้ำปลาทิพรสเนาะของเฮา น่ะปลาร้าปลาแดกพี่ไม้ค่ะพี่ไม้คือเก่าเสียงดีคือเก่าล่ะค่ะจักว่าตอนนี้ไปเกี่ยวข้าวหรือบ่เห็นพี่ไม้เลยตอนนี้คือจะไปเกี่ยวข้าวล่ะจังว่าข้าวก็ถูกกิโล5 บาทนึงข้าวบ้านเฮาก็ได้ ค่ะอันนี้มะเขือเทศหน่วยน้อยมื้อนี้บ่หน่วยใหญ่คือมื้อนั้นดอกจ้ะ หน่วยน้อยแฮงแต่ว่าบักหุ่งก็ยังซ้ำนี่แหละเบิ่งเขาเนี่ย <laughs> ซับเบิดแล้วค่ะแม่ค้าก็มื้อนี้ก็บ่ค่อยยิ้มปานใดจักเป็นอิหยัง มันคือสิอดอยากมาโดนแล้วมันตกมันยังว่าล่ะแม่ค้าก็ได้บ่มีลูกบ่มีผัวหน้าตาก็บ่ยิ้มแย้มแจ่มใสนำเขา <laughs> อย่างเนี้ย โอ๊ยตามประสาเฮาล่ะจ้ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้วันอาทิตย์มื้ออื่นก็สิบ่ได้มากินส้มตำแล้วสิไปขายของจ้ะมื้ออื่นสิไปเจอกันก็ พุ่นเด้อค่ะอยู่หน้าธนาคารพุ่นล่ะอยากกินอยากหยังก็ทักหาเด้อค่ะแม่ค้าก็ได้ นั่นน่ะเพิ่นบอกใส่บักนาวหลายหลายมึงใส่พริกจักเม็ดนุชอันนี้
เท่าอายุเรา
อายุมึงเท่าใดนุช
ไม่บอก
30กว่าแม่นบ่
60
โอ้ย62เทื่อว่าเป็นหยังดอก62รอบอันมัน30กว่าๆค่ะ
อย่าไปว่า
เออ
อย่าไปโกหกเพื่อน ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยผงอันนี้ผงอันใส่หลายมันสิหล่นเบิดเด้อค่ะเด้อ
<laughs>
<laughs> ปกติมันก็บ่ค่อยมีอยู่แล้วค่ะมันนั่นหล่นเบิดแล้วแต่ว่าใส่ผงอันนี้ไปอีกมันก็สิเกลี้ยงหล่นตอนบัดนี้
ใส่หลาย ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำที่ปลารสค่ะนี่น้ำปลาเฮา
อันนี้ที่พะรสก็ใส่ตามปกติ
ของแท้เด้อค่ะนี่ ของแท้อันนี้ของแท้แน่นอนค่ะบ่ได้กินของอันธรรมดาเด้น้ำปลาร้าพี่ใหม่ค่ะ พี่ใหม่พี่ลมพรค่ะ อันนี้ล่ะไอ้นักร้องชื่อดังไอ้ ในอันประเทศไทยค่ะของเฮาเสียงดีดีพี่ใหม่ก็ได้น้ำปลาร้าก็แซ่บ
เบิดบัดนี้
ค่ะเบิดแล้วเอ้ยบ่จ่งไว้ให้กูบ่ โอ้ยครกสุดท้ายจะบ่ได้ซ้ำปลาร้าพี่ใหม่ด้วยนี่เอา นั่นน่ะแซ่บแซ่บเบิ่งยกเบิ่งน้ำไหลไปโน่นนั่นเทน้ำลงแน่โอ้ยน้ำก็พอน้ำแม่
ครกนี้ทำไม
ตำ
มันน่ากินจังเลย
น่ากินแห้งแน่ ตำแล้วให้น้ำยั่วๆจังซี่แล้วมันจังแซ่บถึงอกถึงใจคักสากก็พอประมาณกำมือเอ้นะเบิ่งแน่ สากก็ใหญ่เติบอยู่ดอกค่ะ ซิมเบิ่งดูอ่ะแซ่บคักอ่ะ
หืม
ค่ะ
เสียงหัวเราะ
เอาละค่ะเด้อค่ะเดี๋ยวจะมากินนำกันเด้อค่ะค่ะ
อ้าวลืมใส่ถั่วครับ
เอาใส่ถั่วแน่ใส่ถั่วลืมใส่บักถั่วค่ะเอาใส่ถั่วนำนะคะเนาะ